น่าจะล้ำขนาด
ปลาราดพริก <laughs> สูตรแม่ครับ นี่น่ากินหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Gon BanNa พากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาทำปลาสามรสกันนะครับ วัตถุดิบเราก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่3 วัน 4 คืนครับ นี่วัตถุดิบเราก็จะประมาณนี้ครับ เป็นปลาเนื้ออ่อนครับ วันนี้ก็จะมาชิมฝีมือแม่นะครับ เดี๋ยวจะให้แม่ปรุงให้ชิมครับ เดี๋ยวก็รอชมครับว่าจะน่ากินน่าทานขนาดไหน รอติดตามครับ นี่ครับเชฟเรานี่
ไปแล้วนะ
ครับ เอาเลย เริ่มเลยครับ สูตรแม่วิลาเลยเนาะ รอติดตามครับว่าจะน่ากินขนาดไหนครับ
หนังทอดนี่จะเปิด อยู่ใกล้ไหน
นี่ครับปลาเราก็เริ่มน่ากินแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทำน้ำพริกลาดอีก โอ้ น่ากินขนาดไหน นี่ครับ นี่ต้องเอาไปทอดอีกไหมครับ
มะกรูดต้องไปทอด
ปลาใส่มันจะได้หอมๆเนาะ นี่ครับ เราก็มาทอดใบมะกรูดนะครับ
โรยหน้า
เดี๋ยวจะใส่ปลาสามรสรอ
เดี๋ยว
ทอดอย่าทอดนานนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ครับ <laughs> มันลงแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับ ใบมะกรูด นี่ครับเราก็จะทอดกระเทียมเจียวนะครับ กับใบมะกรูดเนาะที่จะเอาด้วยนะครับ
ใบมะกรูด
นี่แหละตัวหอมเลยนะใส่ไปนี่ มันจะเข้ากันมากเลยครับ กับปลาสามรสเราเนี่ย น้ำพริกเรานี่ก็จะมีอย่างเดียวครับ
มีแต่พริกก็ว่าน้ำตาลปี๊บ
พริกน้ำตาลปี๊บ
น้ำมะขามเปี๊ยะ
น้ำมะขาม
รสดี ชูรสเกลือให้นั่นนะ
กระเทียมอย่างนี้เหรอไม่ได้ใส่ป่ะ
บ่ใส่
ไม่ได้ใส่ ครับเครื่องปรุงก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้เห็นแค่นี้กันน้ำลายแตกรอแล้วครับ
แค่นี้ก็พอละตำละเอียดล่ำมัน
ตำมาต้องแหลกเนาะมันบ่น่ากินเนาะ
บ่น่ากิน ตำซีดูสวยงาม
อันนี้มันจะสวยงามครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็มาทำน้ำพริกนะครับราดปลา ก็ใส่
ใส่น้ำมะขามเปี๊ยะ
น้ำมะขามเปียก แล้วก็นี่
ตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บครับ อันนี้ก็ปรุงตาม แล้วแต่ชอบนะครับ ใส่ไปแล้ว แล้วก็เปิดไฟเลย ก็รอมันเคี่ยวครับ เติมน้ำเปล่าไปหน่อยนึง หม้อเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ นี่ครับ
ใส่เกลือเล็กน้อย
ครับ ตามด้วยเกลือครับ
ชูรส
ตามด้วยผงชูรสอีกทีครับ แล้วก็รสดี อันนี้ก็ตามชอบนะครับ รอเคี่ยวให้มันได้ทีครับเดี๋ยวเราตามด้วยพริกเลยครับ
ชิมถึงจะเผ็ดกันด้วยนะ
พอดีอ่ะ
อ่อนหวาน
อ่อนหวานนะเติมหวานไปหน่อย ความอร่อยและความกลมกล่อม <laughs>
ต้องให้น้ำตาลปี๊บออกเหนียวๆหน่อยก่อน
เคี่ยวให้มันเหนียวๆเนาะ นี่ครับ
ใส่พริก
น้ำพริกราดแล้วก็เหนียวแล้วก็ตามด้วยพริกไปเลยครับ เริ่มน่ากินแล้วครับ ราดตัวปลาแห้งๆเนาะโอ้จะเหมาะขนาดเลยนะ น้ำลายแตก <laughs> พอแล้วครับ
เสร็จแล้ว
ดับไฟแล้วเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ราดปลาเลยครับ นี่ครับเราก็มาราดตัวปลาเลย โอ้น่ากินแล้ว ปลาเนื้ออ่อนราดพริกเนาะ เหมาะขนาดเลยครับ
Okay.
ตามด้วยนะครับ ใบมะกรูด ทอดครับ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวตามนุ่น กระเทียมเจียวครับโรยอีกทีหนึ่ง
อ้าว หล
<laughs> แม่ครัวลืมได้ไงนะ
งกระเทียมเจียว
ลงตรงกลางไปเลย เทให้เต็มครับ นี่ครับ น่ากินแล้วโอ้โห
เสร็จแล้ว
นี่นะครับฝีมือแม่ผม นี่ครับ
น่าจะล้ำขนาด
ปลาราดพริก <laughs> สูตรแม่ครับนี่น่ากินหรือเปล่าครับ โอ้โห เห็นแล้วก็น้ำลายไหลครับ นะครับเดี๋ยวไปชิมกันครับ น่ากินเนี่ย นี่ครับเมนูเราก็จะประมาณนี้นะครับ ฝีมือแม่โอ้โหยังน่ากินเลยครับ มาเรามาลุยกันเลย ลองชิมกันเลยครับ โอ้ย เหนียว นะครับ นี่ครับคำแรกเรา ไปครับ มือเลยดีกว่า แน่นอน นะครับ ป๋าไปหาเองนี่มันถึงลำนะครับ แม่บ่ได้อยู่กิ๋นเติมนะครับ แม่เจ็บฟันครับ กิ๋นบ่ได้ ครับ เน้นๆ ครับ แม่ทำอร่อยมากเลยครับ นี่ครับ นี่เน้นๆ เลย มาลุยเลย นี่เน้นๆชิ้นยาวๆเลยครับ จิ้มน้ำจิ้มหน่อย จะเหมาะเลยครับ ก้างเล็กๆก็กินได้หมดเลยนะครับ เพราะว่า ก้างมันอ่อนครับมันเป็นปลาเนื้ออ่อนเนาะ กินได้หมดนะ กินได้ทั้งหางครับ เดี๋ยวเมนูหน้าก็อย่าเป็นเมนูทางเหนือๆนะครับ จะเด็ด ขนาดไหนกันรอชมนะครับคลิปหน้าครับ อร่อยจริงวะ นี่ก็ตัวอร่อยนะครับเนี่ย ตัวกระเทียมเจียวกับ ใบมะกรูดนี่นะครับ ครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Gon BanNa ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ฝากติดตามด้วย เดี๋ยวมันจะมีคลิปเด็ดๆ มาเรื่อยๆ ครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ